สวัสดีค่ะ เตยนะคะ วันนี้เตยก็อยู่กับพนมรุ้งสร้างอาชีพค่ะ วันนี้เนี่ยเตยจะมาสอนวิธีการทำขนมปังข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่และแคนเบอร์รี่ค่ะ ที่นอกจากง่ายแล้ว ยังจะสอนวิธีการคิดเมนู คิด cost คิดแพ็กเกจนะคะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถนำไปขายได้ในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ เพียงแค่คลิกกดส่งแบบ Delivery รับรองว่าง่ายแน่นอนค่ะ งั้นไปค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากแนะนำวัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้ก่อนนะคะ เริ่มจากแป้งนะคะ เป็นแป้งขนมปัง และไฮไลท์ของเตยในวันนี้นะคะ ก็คือข้าวพนมรุ้งข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ที่ใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเป็นข้าวพันธุ์ผสมระหว่างข้าวหอมนิล แล้วก็ข้าวหอมมะลิค่ะ ทำให้ข้าวตัวนี้เนี่ยมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว รสชาติหอมมัน แล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ยเหนียวนุ่มนะคะ และที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือตัวข้าวตัวนี้เนี่ยปราศจากคอเลสเตอรอล แล้วก็ปริมาณไขมันอิ่มตัวเนี่ยต่ำมาก เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักค่ะ และตัวต่อไปนะคะก็คือพนมรุ้งข้าวสามกษัตริย์ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะมีข้าวทั้งหมด สาม สายพันธุ์เลยนะคะ เริ่มจากข้าวกล้องหอมมะลิ ข้าวกล้องหอมมะลิแดง แล้วก็ข้าวหอมมะลิค่ะ ตัวข้าวกล้องสองชนิดเนี่ยเป็นข้าวที่อุดมไปด้วยคุณประโยชน์นะคะ ทั้งวิตามินแร่ธาตุ แล้วก็มีเส้นใยที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ ตัวข้าวหอมมะลินะคะ เมื่อหุงสุกเนี่ยก็จะมีความเหนียวนุ่ม ทำให้ข้าวสามกษัตริย์เนี่ยเมื่อหุงแล้วนอกจากจะมีประโยชน์แล้วนะคะ ยังทานง่ายอีกด้วยค่ะ และตัวต่อไปนะคะเป็นน้ำตาลทรายขาวค่ะ แคนเบอรี่นะคะ มีนมสดเอาไว้ทาหน้านะคะ มีเกลือ มียีสต์ แล้วก็เนยจืดค่ะ อย่าลืมน้ำเปล่าด้วยนะคะ ส่วนผสมพร้อมแล้วนะคะ คุณผู้ชมพร้อมแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ไป หยิบโบมานะคะ จะบอกว่าเครื่องตีแต่ละเครื่องนะคะ ก็มี speed ที่ต่างกัน ดังนั้นเนี่ยสมมุติว่าวันนี้เชฟตี ยี่สิบ นาทีนะคะ แต่ถ้าของคุณผู้ชมเนี่ยเป็นเครื่องแบบ home cook อาจจะมีรอบตีที่น้อยกว่านะคะ อาจจะต้องเพิ่มเวลาหรือถ้าใครเป็นแบบอุตสาหกรรมเลยเครื่องใหญ่เลยนะคะ ก็อาจจะต้องลดเวลานะคะ โอเค ต่อไปค่ะ เราจะใส่แป้งขนมปังนะคะ ไปร่อน ทำไมต้องร่อนนะคะ เพราะว่าแป้งเนี่ยบางทีเขาอาจจะมีเศษสิ่งสกปรกติดมาได้นะคะ แล้วก็การร่อนเนี่ยทำให้แป้งเขามีอากาศมากขึ้นนะคะ จากที่เขาทับทับทับกันมานะคะ เคล็ดลับในการทำขนมปังเนี่ยต้องใส่ใจเรื่องวัตถุดิบมากๆนะคะ การที่เรายอมใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้นมานะคะ จะทำให้ขนมของเราเนี่ยมีความแตกต่างมากกว่าขนมในท้องตลาดแบบสิ้นเชิงเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นพนมรุ้งข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ และตัวต่อไปนะคะ เป็นพนมรุ้งสามกษัตริย์ค่ะ ที่เลือกใช้สองอันนี้นะคะ เพราะว่า หนึ่ง ทำให้ขนมปังของเราเนี่ยมีสีสวยนะคะ ตัวข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเมื่อถูกตีไปเรื่อยๆแล้ว ขนมปังของเราเนี่ยจะมีสีม่วงอ่อนๆนะคะ ทำให้ดูน่ารับประทาน แล้วที่สำคัญก็คือข้าวสองตัวนี้เนี่ยมีกลิ่นหอมแล้วก็เหนียวนุ่มนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือแคนเบอรี่ค่ะ ใครที่บอกว่าเออไม่อยากกินแคนเบอรี่เลยไม่ชอบขนมปังหวานนะคะ ก็สามารถใส่เป็นเม็ดฟักทองก็ได้หรือแอลมอนด์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นเกลือค่ะ อีกเทคนิคหนึ่งนะคะที่เตยจะแนะนำก็คือการที่เราเนี่ยนำน้ำตาลนะคะผสมกับน้ำแล้วก็ใส่ยีสต์ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ที่ทำแบบนี้เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเป็นการเช็คนะคะว่ายีสต์เนี่ยที่เราเก็บไว้เนี่ยมันทำงานหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยเพิ่งซื้อยีสต์มาเลยนะคะ แล้วก็คิดว่ามั่นใจว่ายีสต์ของเราเนี่ยเป็นยีสต์ใหม่ก็สามารถใส่ลงไปใน bowl ได้เลย แต่ห้ามเทยีสต์ไว้ข้างๆเกลือนะคะ เพราะว่าเกลือเนี่ยจะไปทำให้ยีสต์ตายนะคะ แต่น้ำตาลเนี่ยจะทำให้ยีสต์โตค่ะ ที่เราทำแบบนี้นะคะ ก็คือเมื่อเราเทยีสต์ลงไปแล้วเนี่ยในน้ำเรามีน้ำตาลถูกไหมคะ ตัวยีสต์เขาก็จะไปกินน้ำตาลนะคะ แล้วเขาก็จะตดออกมาทำให้น้ำของเราเนี่ยเป็นฟอง ก็แสดงว่ายีสต์ของเราเนี่ยทำงานแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะก็คือเราก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ค่อยๆเทน้ำค่ะ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะ ก่อนที่เราจะใส่เนยลงไปค่ะ แล้วเตยก็จะตีต่ออีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ จนขนมปังเนี่ยเริ่มขึ้นฟิล์มค่ะ ฟิล์มเป็นยังไงใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ โอเค หัวตีที่เราจะใช้นะคะ ก็คือหัวตะขอแบบนี้นะคะ เพราะว่าหัวตะขอแบบนี้เนี่ยเขาจะเกี่ยวตัวขนมปังมานวดนะคะ ถ้าเราใช้เป็นหัวตะกร้อเนี่ย ตัวแป้งโดที่มีความหนักแล้วก็ความแน่นมากเกินกว่าที่หัวตะกร้อเขาจะรับได้นะคะ อาจจะทำให้หัวของเขาเนี่ยหลุดออกมาหรือว่าเด้งออกมานะคะ เวลาจะใช้ก็เลือกหัวให้มันถูกๆด้วยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยอุปกรณ์ของเราก็จะเกิดความเสียหาย แล้วก็เป็นต้นทุนที่ทำให้ทุกคนเนี่ยต้องไปซื้อของมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเตยจะเริ่มใช้จากเบอร์สองนะคะ เพื่อกวนให้ส่วนผสมของเราเนี่ยเข้ากันก่อนนะคะ และข้อควรระวังนะคะสำหรับใครที่หุงข้าวมาใหม่ๆ แล้วแบบร้อนๆเลยนะคะ อย่าเพิ่งใส่ลงไปในแป้งนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวยีสต์เขาอาจจะตายได้นะคะ เพราะว่ามันร้อนเกินไปนะคะ ทางที่ดีอย่างเตยเนี่ยเตยก็จะหุงเสร็จแล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็นนะคะ แล้วค่อยเอาออกมาใช้แบบนี้นะคะ ยีสต์เขาก็จะไม่ตายแล้วนะคะ เมื่อเรากวนส่วนผสมเข้าที่แล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆใส่น้ำนะคะ ที่มียีสต์แล้วก็น้ำตาลลงไปนะคะ ค่อยๆใส่นะคะทุกคน อาจจะใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ดูว่าเขาเนี่ยเกลี่ยแป้งครบหรือเปล่านะคะ เพราะว่าโถตีบางโถเนี่ยมันลึกมากนะคะ ทำให้เวลาเราเทน้ำพรวดลงไปเลยเนี่ย เขาก็จะตีแป้งอยู่แค่ข้างบนนะคะ ทำให้ตรงตูดเขาเนี่ยยังมีเศษแป้งขาวๆอยู่นะคะ แล้วเราเนี่ยกว่าจะรู้ตัวก็คือโดนตีเสร็จไปนานแล้วนะคะ ทำให้ส่วนผสมเนี่ยมันไม่เข้ากัน ดังนั้นเนี่ยค่อยๆใส่น้ำให้เขาจับตัวเป็นก้อน เขาจะได้ดึงแป้งที่อยู่ตรงตูดขึ้นมานะคะ พอผ่านไป ห้า นาทีนะคะ เราก็ใส่เนยนะคะ ตัวเนยเนี่ยเตยแนะนำให้เป็นเนยที่ออกมาจากตู้เย็นเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะค่อยๆละลายเวลาเราตีไปเรื่อยๆ มันจะค่อยๆนวดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตีต่อไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเรามาดูว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงค่ะ เอาละค่ะ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแป้งเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อืม มาตรงนี้ดีกว่า เวลาแป้งเขาได้แล้วนะคะ เขาจะมีฟิล์มนะคะ ซึ่งฟิล์มมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือฟิล์มของแป้งนะคะ เมื่อขนมปังเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใช้ตัวที่กวาดขนมปังนะคะ หรือว่า scraper นะคะ ซึ่งมันจะมีหลายแบบมากนะคะ จะมีทั้งแบบโค้ง หรือว่าแบบเหลี่ยมนะคะ ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครถนัดแบบไหนนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเชฟเนี่ย เชฟชอบใช้แบบโค้งนะคะ เพราะว่าเวลาเราปาดขนมปังเนี่ยออกมานะคะ มันจะได้แบบตามโค้งได้นะคะ ต้องเก็บทุกเม็ดนะคะทุกคน เพราะว่าแค่หนึ่งกรัมเนี่ยก็สามารถได้กำไรแล้วนะคะ อย่าบอกว่าเชฟขี้งกนะ แต่ว่าในเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ทุกอย่างต้องเก็บให้หมด เพราะว่าเป็นต้นทุนนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เชฟลืมบอกไปว่าใครที่เป็นวีแกนนะคะ หรือว่าเป็นมังสวิรัติเนี่ยก็สามารถเอาไปทำได้นะคะ เปลี่ยนจากเนยนะคะ เป็นน้ำมันมะพร้าวก็ได้เหมือนกันค่ะ ใครที่สนใจสามารถเอาสูตรไป adapt สามารถขายได้ทั้งปีเลยค่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เอาให้สะอาดเลยนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะใช้ wrap wrap เขาไว้นะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นผ้าขาวบางก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวเตยเนี่ย เตยชอบใช้ตัวแรปมากกว่านะคะ เพราะว่าเขาจะได้ปิดอากาศได้ครบหมดเลยนะคะ ที่ทำแบบนี้เพื่อให้ขนมปังเนี่ยหน้าไม่แห้งนะคะ แรปเขาไว้แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ จนกว่าเขาจะขึ้นฟูเป็นสองเท่านะคะ หรือประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ตัวยีสต์เนี่ยเขาก็จะมีอุณหภูมิของเขานะคะ ในการเติบโต เขาสามารถเติบโตได้ตั้งแต่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศานะคะ จนถึง สามสิบเก้า องศาค่ะ ห้ามเกิน สี่สิบ องศานะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยยีสต์เขาก็จะตายค่ะ ใครที่ทำขนมนะคะ ในอุณหภูมิห้องเย็นๆเนี่ยก็สามารถวางไว้หลังเตาก็ได้นะคะ หรือว่าวางไว้ที่อุณหภูมิอุ่นๆนะคะ จะทำให้ยีสต์เนี่ยเขาโตไวขึ้นค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ขนมปังของเราเนี่ยคือขึ้นฟูแบบสองเท่าแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอามาใส่ตัวแม่พิมพ์นะคะ ตัวแม่พิมพ์เนี่ยก็มีให้เลือกแบบหลากหลายมากนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วมันต่างกันยังไงนะคะ แม่พิมพ์ที่เป็นอลูนะคะ เวลาที่เราจะทำเนี่ยอาจจะต้องใช้กระดาษไขหรือว่าเนยนะคะ ในการทาให้หมดนะคะ เพื่อให้ขนมปังเนี่ยไม่ติด ในแบบที่เชฟใช้นะคะ จะเป็นวัสดุที่เป็นเหมือนเทฟลอนนะคะ ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องใช้กระดาษไขหรือว่าเนยในการทานะคะ ก็สามารถประหยัดคอสลงไปได้นะคะ แต่อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทุนทรัพย์นะคะ ว่าใครเนี่ยมีทุนทรัพย์เท่าไหร่นะคะ หรือว่าอยากใช้แบบไหน เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการใส่ขนมปังที่ฟูแล้วนะคะ ลงไปในแม่พิมพ์ของเราค่ะ แล้วก็รอเขานะคะ ขึ้นฟูจนเต็มแม่พิมพ์เลยค่ะ แล้วเราค่อยไปอบ โอเค เอามานะคะก้อนใหญ่ๆ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ปาดให้หมดนะคะ ปาดให้หมด เราก็ใช้แรปเก่านะคะ ประหยัดไปอีกค่ะ แล้วเราก็เอาเขาไปในที่อุ่นๆนะคะ และนี่นะคะก็คือขนมปังที่เราผ่านการพรูฟรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวน้องเนี่ยก็จะขึ้นมาจนถึงแบบแม่พิมพ์เลยนะคะ สูงๆแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะแรปออกก่อนเลย หลังจากนี้นะคะก็คือปิดฝาได้เลยแล้วก็นำเข้าเตาอบนะคะ ระหว่างรออบเนี่ยอย่าลืม preheat เตาอบไว้นะคะ หรือว่า warm เตาไว้ก่อนนะคะ เราเนี่ยจะอบที่อุณหภูมิ สองร้อย องศานะคะ ประมาณ สี่สิบ นาทีถึง ห้าสิบ นาทีค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาของทุกๆคนนะคะ เพราะว่าเตาที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยแต่ละบ้านเนี่ยอุณหภูมิก็ไม่เหมือนกันนะคะ หรือถ้าเป็นเตาอุตสาหกรรม หรือเป็นเตาที่ใช้กึ่งเตาแก๊สเนี่ยก็ต้องคอยสลับปรับนะคะ เพราะว่าความร้อนแต่ละที่เนี่ยแต่ละจุดก็ไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยหากใครทำล็อตเยอะๆทำใหญ่ๆนะคะทำแบบหลายๆแถวนะคะ เข้าเตาอบเนี่ยก็หมั่นเช็คด้วยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยขนมปังจะไม่สม่ำเสมอในแต่ละล็อตนะคะ เราก็จะปิดฝากันแล้ว แบบนี้นะคะ เมื่อเราปิดฝาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะนำน้องนะคะ เข้าไปอบ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าอบเนี่ยหลายๆคนนะคะ อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ก็คือเราถือขนมปังไปแบบเยอะมากๆนะคะ แล้วเราทำตกนะคะ แล้วยีสต์เนี่ยเขาก็เกิดอาการตกใจขึ้นมานะคะ ทำให้ตัวขนมปังเราเนี่ยยุบลงไปนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เราสามารถเอาขนมปังโดของเราเนี่ยไปพูฟหรือว่าไปไว้ในที่ที่มีอุณหภูมิตั้งแต่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศานะคะ ให้เขาเนี่ยเติบโตขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าขนมปังเซตนั้นเนี่ยอาจจะมี texture หรือว่าเนื้อสัมผัสที่ต่างออกไปเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเราต้องค่อยๆถือขนมปังของเราอย่างระมัดระวังนะคะ ก่อนเข้าเตาอบค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดฝากันแล้วนะคะ หลังจากเราอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาพักตัวขนมปังของเราเนี่ยบนตะแกรงนะคะ คว่ำดู นี่ชึบ อืม เหตุผลที่เราพักขนมปังบนตะแกรงนะคะ เพื่อให้ขนมปังเนี่ยเขาคลายความร้อนออก ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยวางไว้บนเขียงเลย หรือว่ายังเก็บไว้ในตัวแม่พิมพ์นะคะ จะทำให้ความร้อนของเขาเนี่ยไม่สามารถระบายออกไปได้ ทำให้ขนมปังของเราเนี่ยแฉะได้นะคะ หลังจากที่ขนมปังออกมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะทานมลงไปค่ะ ช่วยให้ขนมปังเนี่ยเขามีความเงานะคะ แล้วก็ตัวนมเนี่ยจะช่วยให้ขนมปังเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นค่ะ ทาตรงกลางเลย เดี๋ยวเราจะรอให้ขนมปังของเราเนี่ยเย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปใส่ในบรรจุภัณฑ์ค่ะ ค่ะ และเมื่อขนมปังของเรานะคะ เย็นลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเตยจะมาตัดข้างหน้าดูนะคะ ว่าข้างในของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ในขั้นตอนนี้นะคะ บางคนก็สามารถเอาทั้งปอนด์นี้นะคะ ใส่ถุงแล้วก็ขายได้เลยนะคะ หรือว่าใครเนี่ยอยากจะตัดเป็นแผ่นๆขายก็ได้เหมือนกันนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าข้างในเป็นยังไง ค่ะ แล้วพอขนมปังเราเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาขนมปังของเรานะคะ มาใส่ตัวแพคเกจจิ้งค่ะ ซึ่งวันนี้เตยเลือกแพคเกจจิ้งเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าหนึ่งเราจะได้ประหยัดค่าถุงที่ต้องใส่ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแบบนี้ที่จับได้เลย และก็นี่เลยเป็นตัวสติกเกอร์นะคะ หรือว่าเป็นโลโก้ที่เราออกแบบนั่นเอง ถามว่าอันนี้มีความสำคัญไหม มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าอย่างทุกคนเห็นนะคะ ก็คือเราจะมี contact ติดอยู่ตรงนี้ด้วย ไม่งั้นนะคะ ลูกค้าซื้อไปแล้วก็ อ้าว เกิดของเราอร่อยขึ้นมาอยากจะสั่งเพิ่มเนี่ย ไม่รู้จะสั่งที่ไหนนะคะ ดังนั้นเนี่ย contact ช่องทางการติดต่อเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ สำหรับการขายขนมหรือว่าขายสินค้านะคะ งั้นในวันนี้เตยจะใช้เป็นตัวสีเขียวอันนี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็แปะลงไปแบบนี้นะคะ นี่เราก็แกะถุงออกนะคะ ปึ๊บ คลี่ถุงให้เรียบร้อย นี่ละกัน ปึ๊บ ทีนี้นะคะ เราก็ใส่ตัวขนมปังของเราลงไป นี่ค่ะ เป็นขนมปังที่พร้อมส่งแบบ Delivery ถึงมือลูกค้าทุกท่านแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาคำนวณต้นทุนกันดีกว่าว่า หนึ่งถุงนี้เรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ และเราจะได้กำไรเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะคิดคำนวณนะคะ ว่าต้นทุนของเราเนี่ยเท่าไหร่ และเราจะตั้งราคาขายยังไงนะคะ เริ่มจากการคิดต้นทุนของวัตถุดิบในแต่ละชิ้นก่อนนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยมีสูตรก็คือปริมาณที่ใช้คูณมูลค่าที่ซื้อมาหารด้วยปริมาณทั้งหมดค่ะ เริ่มงงแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเชฟจะยกตัวอย่างให้นะคะ อย่างแป้งขนมปังนะคะ เราใช้ทั้งหมด สามร้อย กรัม คูณด้วย สามสิบสอง บาท คือราคาที่เราซื้อมา หารด้วย หนึ่งพัน กรัมนะคะ เพราะว่าแป้ง หนึ่ง ถุงเนี่ยจะมี หนึ่ง กิโล หรือว่า หนึ่งพัน กรัมนั่นเองค่ะ หลังจากหารมาแล้วนะคะ จะได้ต้นทุนของแป้ง สามร้อย กรัมเนี่ยก็คือ เก้าจุดหก บาทค่ะ และเราจะต้องใช้วิธีนี้นะคะ คำนวณวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้ต้นทุนค่ะ อย่างขนมปังข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่แคนเบอรี่นะคะ หนึ่งก้อนเนี่ยต้นทุนจะตกอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดแปดสี่ บาทค่ะ แล้วก็บวกค่า Q factor เข้าไปนะคะ ค่า Q factor ก็คือค่าใช้จ่ายแฝงนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเสื่อมอุปกรณ์นะคะ บวกเข้าไปเนี่ยประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ อย่าลืมบวกค่า แพคเกจจิ้ง โลโก้ หรือว่าของตกแต่งอื่นๆอีกด้วยนะคะ ส่วนค่าที่นะคะ ถ้าเราทำอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ประหยัดต้นทุนไปอีกด้วยนะคะ เมื่อได้ต้นทุนบวกค่า Q factor แล้วก็ค่าโลโก้ต่างๆนะคะ ขนมปังก้อนนี้นะคะ จะตกอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดเก้าสี่ บาทค่ะ ซึ่งราคาขายเนี่ยควรจะคูณเข้าไป สอง หรือ สาม เท่านะคะ อย่างเช่น ขนมปัง หนึ่ง ก้อนนะคะ ต้นทุนอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดเก้าสี่ บาทนะคะ คูณ สอง ก็จะได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเก้า บาทค่ะ ถ้าคูณ สาม นะคะ ราคาขายก็จะอยู่ที่ สองร้อยเก้าจุดแปด บาทค่ะ ดังนั้นนะคะ ราคาที่เหมาะสมสำหรับการขายนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทจนถึง สองร้อย บาทค่ะ และใครนะคะที่เพิ่งจะเริ่ม Delivery ใหม่ๆนะคะ เตยก็แนะนำว่าให้คิดค่าส่งเนี่ยตามระยะทางจริงนะคะ แล้วก็ส่วนนี้เนี่ยให้ลูกค้ารับผิดชอบค่ะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไม่ต้องเพิ่มต้นทุนกับสินค้าของเรานะคะ สมมติว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ในแถบปริมณฑลนะคะ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่อาจจะอยู่ในเมือง เตยแนะนำนะคะ ก็คือเราเนี่ยจัดเป็นรอบหรือว่ารับปริมาณออเดอร์ลูกค้ามานะคะ แล้วก็นำสินค้าเราเนี่ยใส่รถแล้วก็ขับไปในเมืองนะคะ เพื่อที่จะกระจายสินค้าค่ะ ถามว่าทำแบบนี้เพื่ออะไรนะคะ จะบอกว่าระยะทางหรือว่าค่าขนส่งเนี่ยก็มีผลทำให้ลูกค้าเนี่ยจะเลือกซื้อหรือไม่ซื้อสินค้าของเราด้วยนะคะ และถ้าต่อไปนะคะมีออเดอร์เยอะๆ หรือว่าขายดีมากๆนะคะ ก็แนะนำค่ะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเรามีบริษัทขนส่งที่สามารถดิวนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมารับสินค้าเราถึงที่บ้านเลย แล้วก็กระจายสินค้าของเราค่ะ แต่อาจจะมีต้นทุนเพิ่มนะคะ ซึ่งเราก็ต้องคำนวณใส่ลงไปในต้นทุนด้วย ว่าเราเนี่ยจะได้กำไรมากน้อยเท่าไหร่หรือคุ้มหรือไม่คุ้มด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขนมปังข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่และแคนเบอรี่ที่เตยสอนไปเนี่ยหวังว่าจะไม่ยากจนเกินไปนะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยสามารถนำไปประกอบอาชีพ หรือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะหารายได้ในเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ